วันนี้เราจะมาทำมัทฉะกันแบบจุกๆเลยค่ะ ทานยามบ่าย เริ่มต้นจากการใช้ผงมัทฉะนะคะ ประมาณ สามจุดห้า กรัม ใช้น้ำร้อนค่ะ สอง ออน ถ้าใครไม่มีแปรงคนมัทฉะ แนะนำเป็นใช้เครื่องปั่นตีฟองนมตัวนี้เลยค่ะ ใช้เบอร์กลางก็พอ แค่เบอร์กลางก็ละเอียดมากแล้วค่ะ ตีผงได้ละเอียดมากเลยค่ะ เขาจะมีแถมให้อีกหัวหนึ่งสำหรับตีไข่นะคะ และที่สำคัญคือเครื่องนี้เนี่ยชาร์จ ยู เอส บี ด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ทนมาก ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะมีลดอยู่ด้วย ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาใช้ตัวนมข้นหวานนะคะ หนึ่งออน นมข้นจืดครึ่งออน แล้วก็ผสมให้เข้ากันตั้งพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาอบมาชเมลโล่นะคะ ข้างหน้าเฉพาะไฟบนให้เขาแบบว่าเกรียมๆนิดนึง ทีนี้เราจะมาประกอบร่างแล้วค่ะ นำแก้วมาใส่ตัวสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ใส่ตัวมัทฉะ คือที่ใส่เลยเนี่ยเพราะเราต้องการให้มัทฉะเนี่ยเข้าไปผสมกับตัวสตรอเบอรี่ เวลาทานเข้าไปก็จะแบบพอดีเข้ากันเลย แต่ถ้าใครชอบแยกก็คือใส่สตรอเบอรี่แล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วค่อยใส่มัทฉะค่ะ อันนี้เราใส่เสร็จเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ พอใส่น้ำแข็งได้ระดับหนึ่งเราก็จะเติมนมนิดนึงค่ะ เป็นนมจืดนะคะ หลังจากนั้นเราจะตักไอติมโกโก้ค่ะ ถ้าใครมีที่ตักก็ตักเป็นกลมๆก็ได้นะคะ อันนี้คือใส่แบบพอให้เขาพอดีกับปากแก้วอะค่ะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวรสชาติมันจะกลบหมดค่ะ แล้วเราก็จะใส่สตรอเบอรี่เป็นลูกสตรอเบอรี่เข้าไปสักสองลูกนะคะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็วางมาชเมลโล่ค่ะ มาชเมลโล่เนี่ยมันก็จะมีแบบก้อนเล็กด้วยนะคะ อันนี้เป็นก้อนใหญ่หน่อย เราก็วางแค่สองก้อนพอค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็โรยโกโก้นิดนึงค่ะ แค่นี้สวยแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ